ถ่ายที่จะกระเบิ่งนมเลยในรูปนมออก <laughs> โอ้ย
เฮ้ย แม่เจ็บท้องได้ลูกเอ้ย น้องก็ดิ้นเนาะตอนนี้นะ ดิ้นไหมลูก
สะอึก
ดิ้นด้วย น้องดิ้นด้วย แล้วก็มดลูกแม่ก็ปั้นด้วย เอาบัดนี้ไผสิสู้กับไผ เอาไผสิเก่งกับไผ เอาบัดนี้ แม่กับลูกสู้กันบัดนี้ เอา แข็งบ่
แม่บอกว่าบ่สะอึก สะอึกเลยนี่
ทีละลูก
เดี๋ยวจับเบิ่ง
อื้อหือ
จักแข็ง จักสะอึก จักสิเอ๊ะ จักเอา จักปั้นเข้า เอา แข็ง
เอา บัดนี้ออก บัดนี้ เอา แข็ง บัดนี้ เอา
ปวดเยี่ยว
อ๋อ แข็งเป๊กเลยอะ
มาอยู่ข้างเดียวอะลูก
อื้อหือ เบิ่งแม่ จนเป็นเหลี่ยมอะ ขึ้นเหลี่ยมอะ ยังบ่คายอยู่
อยู่เครื่องเดียว ไปแม่พาลูกดู พาไปย่างเล่นดู มันปวดแล้วตัวนี้
แต่เขาบอกว่าถ้าได้อยู่ในท่าที่สบายมันก็จะคลายเลย มันเกร็งเนี่ย
เดี๋ยวเป็นย่าง เดี๋ยว
ลุก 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 เนาะ ไปเยี่ยวเหรอ ไปเยี่ยวเนาะ
ไม่